ค่ะยังอยู่ในเรื่องของการกีฬาค่ะ พาไปที่จังหวัดนราธิวาสกันบ้างค่ะ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสค่ะ จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่การแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน กีฬาสากล รวมนักกีฬาจาก 13 อำเภอในจังหวัดนราธิวาสค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสโดยกองศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม จัดโครงการการแข่งขันกีฬาและนันทนาการจังหวัดนราธิวาสประจำปี 2568 ระหว่างวันที่ 27 ถึงวันที่ 29 มิถุนายน 2568 ณ สนามกีฬาอบจ.นราธิวาส เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกาย ยกระดับการพัฒนากีฬาในท้องถิ่น และใช้กีฬาเป็นสื่อสร้างความสามัคคีในสังคม โดยมีนายกูเซงยาวอฮัสซัน นายกอบจ.นราธิวาสเป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาอบจ.หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกันอย่างคึกคักค่ะ การแข่งขันครั้งนี้นะคะ มีนักกีฬาจาก 13 อำเภอ รวมกว่า 2,500 คน ร่วมแข่งขันในหลากหลายประเภทกีฬาทั้งกีฬาสากล เช่น ฟุตบอล เซปักตะกร้อ วอลเลย์บอล เชบอล และกีฬาพื้นบ้าน อย่างวิ่งผลัดสามขา วิ่งผลัดกระสอบ และชักกะเย่อซึ่งล้วนก็สร้างบรรยากาศความสนุกสนานและเป็นกันเองในพื้นที่ ด้านนายกูเซงยาวอฮัสซานค่ะกล่าวว่าปีนี้ทางอบจ.นราธิวาสได้เพิ่มประเภทกีฬา และกิจกรรมมากขึ้น เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกกลุ่มวัย โดยเฉพาะเยาวชน ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมกีฬาอย่างทั่วถึง ช่วยส่งเสริมให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการออกกำลังกาย และได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลจากยาเสพติดค่ะ